เมื่อวานนี้นะครับเราได้รู้เรื่องราวของที่มาที่ไปของวง P.O.P หรือวง Period of Party ไปแล้ว ว่าเขาเป็นจุดวิกฤตจุดหนึ่งในปี สามเก้าสี่ศูนย์ ในช่วงต้มยำกุ้ง ตอนนั้นทะลุทะลวงโจมตีเมืองไทยนะครับเบเกอรี่ก็เริ่มสั่นไหวไปตามกระแสของต้มยำกุ้ง แล้ววง P.O.P นี่ก็กำเนิดเกิดมาเพื่อเป็นตัวพยุงให้เบเกอรี่นี่พูดได้ว่าทำให้เบเกอรี่ก้าวต่อไปได้
ครับ
นะเมื่อวานเราสรุปเป็นตรงนี้
ครับผม
วันนี้เนี่ยพวกคุณทั้งสี่คนเสียดายสมเกียรติไม่ได้มา
ครับ
ต้องเล่าเรื่องวีรกรรมตอนเด็กๆแล้ว คนกรุงเทพ
ครับผม
เมื่อวานนี้เราเกริ่นไปแล้วคนกรุงเทพ
ครับผม
ใช่ไหมอย่างโน้ตเป็นคนกรุงเทพ
พวกเราคนกรุงเทพหมดเลยนะ
กรุงเทพหมดในพื้นเพแต่ดูหน้ามันออกต่างจังหวัด
ครับ
กรุงเทพ
<laughs> ดูแล้วดูสิ
จังหวัดอะไรครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
กรุงเทพ
ดูหน้าแล้วเนี่ย
กรุงเทพมาตั้งแต่แบบรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลยครับ
อ๋อเหรอมีเชื้อตระกูลที่ดีละ
อ๋อไม่ครับ คือตั้งรกรากรกรากรกรากอยู่ที่นี่ฮะ
นพพรชำนิ
แล้วก็
ที่บ้านทำอะไรน้องนพเนี่ย
อ่า ผมผมเป็นข้าราชการนะฮะ
คุณพ่อราชการ
ใช่ครับคุณแต่ตั้งแต่รุ่นคุณปู่มาเลยครับเป็นทหารอากาศครับ
ทหารหรือทหารอากาศเนี่ยอืม
ใช่ครับแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวไทยๆเนี่ยครับพี่เวลามีอ่าวันเกิดก็ต้องไปกราบสวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปทำบุญที่วัดคือได้ได้เรียนรู้เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีผ่านจากครอบครัวเรา
อืม อืมอืม อืม อืมคนอำเภอไหนเนี่ย
แบบ คนราชเทวีครับ
ราชเทวีโอ้โหอยู่ในโอ้โหที่ที่ดินแถวนั้นแพงมากเจ้าของที่ดินใหญ่ทีเดียวอ่ะจะมาคือโบราณจำได้มาตอนตอนตอนมาเรียนกรุงเทพพี่คนอยุธยา
ครับผม ครับ ครับพี่
ผ่านโรงเรียนราชเทวีจะเห็นบ้านเก่าๆมีมีน้ำพุ
ครับ ใช่ครับ
มีคือสมัยก่อนนะครับที่วงราชเทวีเนี่ยตรงกลางสี่แยกเนี่ยจะเป็นน้ำพุใหญ่แล้วสวยมากๆแล้วก็รอบๆน้ำพุเนี่ยจะเป็นบ้านเก่าๆ
เป็นบ้านพิยา ครับ
บ้านโบราณโบราณอย่างนั้นหรือเปล่าที่นบอยู่
ใช่ครับของผมอยู่ถัดเข้าไปข้างในฮะอยู่
ในซอย
ในซอยเข้าไปครับซอยกิ่งกิ่งเพชรอะไรเนี่ยครับ
อืม กิ่งเพชรโอ้นั่นซอยนั่นแสบนี่
ใช่ครับ ครับ
โอ้โหคนอยู่กันเต็มเลย
ใช่ครับพวกนี้ก็ไป
เนอะ
hang out ที่บ้านผมบ้างครับบางที
อ่ะเป็นเป็นคนกรุงเทพแล้วเจอรี่นะครับ
เขตวัฒนาครับ
อยู่วัฒนาโอ้ก็โรงเรียนวัฒนาผู้หญิงสวยแถวอโศก
ครับ แต่จริงๆผมเรียนสาธิตปทุมวันนะ
สาธิตปทุมวันแล้วบ้านคุณอยู่แถวไหน
บ้านอยู่เอ่อสุขุมวิทสามเก้า
สามเก้าโอ้บ้านใหญ่
ไม่ไม่ใหญ่
มันเป็นซอยเป็นซอยอ่ะเป็นซอยผู้ด
ผู้ดีผู้ดีผู้ดีครับผู้ดีแถวนั้น
ี ผู้ดีซอยผู้ดีเออซอยสามเก้า
สมัยก่อนไม่มีคอนโดไม่มีอะไรเลยฮะ
เด้อ
ขี่จักรยานได้
เออเมื่อก่อนพี่อยู่ซอยซอยทองหล่อ
เดี๋ยวนี้ อ๋อครับ
อืมดีเงียบสงบ
สุขุมวิทห้าสิบห้าเออเหมือนกันลูกผู้ดีมีสตังค์เหมือนกัน
ครับ
งั้นเป็นด้วยนะครับ
นะมันจำเป็นสุขุมวิทใช่ไหมแล้วเรียนที่ไหนจ๊ะ
สาธิตปทุมวันฮะ
สาธิตปทุมวันเออแล้วก็เติบโตที่นั่นมาตลอด
ครับ ตอนเด็กๆเรียนเซนต์โดมินิกครับ
เซนต์โดมินิกด้วยนุ่งเกงสีน้ำเงินปักซอดอ
ฮะ
ใช่ครับ
นั่งรถเมล์สายอะไรไปเรียนตอนนั้น
เอ่อยี่ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
สี่สิบ
มีคุณพ่อมีคุณพ่อแม่
พ่อไปส่งฮะ
บอกแล้วเป็นลูกบุรีมีสตางค์อยู่สุขุมวิทสามสิบเก้าต้องพ่อไปส่งอ๋อตอนนั้นเรียนเรียนอยู่ที่สาธิตปทุมวันแล้วเป็นไงครับที่นั่น
ก็ถ้าโยงกับเบเกอรี่ก็ทำให้ผมได้รู้จักกับคุณโป้โยคีเพลย์บอย
อ๋อนี่รู้จักโยคีเพลย์บอย
เพื่อนห้องเดียวกันเลยฮะ
อยู่ห้องเดียวกัน
เอ่อจริงๆไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันผมเป็น sub แต่ว่าพอดนตรีทำให้รู้จักกันฮะ
อ๋อนะ
อืม
จะหนีไปซ้อมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วแล้วก็ล่ะ
ครับ
คนกรุงเทพเหมือนกัน
คนกรุงเทพครับ
อยู่แถวไหนครับ
ผมอยู่แถวเอ่อสัมพันธวงศ์ครับใกล้ๆเยาวราชครับไม่ไกล
สัมพันธวงศ์อ๋อแถวเยาวราชก็
ครับ
อาชีพค้าขายเลยคุณพ่อ
คุณพ่อค้าขายครับครับ
อืมตอนเยาวราชที่ขายอะไรขายส่งยี่ปัว
เอ่อที่บ้านเป็นตัวแทนจำหน่ายรถโตโยต้าครับ
เห็นไหม
ใช่ครับ
มันต้องอะไรสักอย่างนะ
ฮะ
เอาแต่นั้นก็ก็อยู่แถวสัมพันธวงศ์
ครับ
แล้วเรียนที่ไหนครับ
ผมอยู่เด็กอัสสัมครับ
เด็กอัสสัมเออคราวที่แล้วก็บอกเด็กอัสสัมจบที่อัสสัมเลย
ครับ ครับ ผมตั้งแต่ประถมหนึ่งนะฮะแล้วก็เรียนไปจนถึงมสามจบมสามแล้วก็
แล้วตอนหนึ่ง
คุณพ่อก็ส่งให้ไปเรียนเมืองนอกครับฮะ
เออเพราะว่าไม่ไหวแล้วดูลูกดูลำบาก
จริงครับอันนั้นเรื่องจริงเลยฮะ
ใช่ไหมดูลูกลำบาก
ฮะเรียนห่วยมากเลยครับ
ไปไปซะไปเรียนเมืองนอกดีกว่า
ครับบอก
อย่างน้อยมันไปนู่นมันง่ายกว่าเรียนเมืองไทยให้รู้จักชีวิต
อืม ก็
ครับ
ครับ
เนาะเฮ้ย
ฮะ
พูดเหมือนกันหมดเลยพ่อแม่รุ่นนั้นนะ <laughs> มันเห็นท่าไม่ดีมันตกตกเฮ้ยส่งไปเมืองนอกไปเถอะช่างมันเถอะมันเรียนง่ายกับเมืองไทยให้มันรู้จักชีวิตมันจะได้รู้จักชีวิตรู้จักค่าของเงิน
อืม
ฮะ
ไปนี่ก็ทำงานกันงกๆสิ ใช่ไหมตอนอยู่เมืองนอกสนุกไหม
ก็ใช่ครับฮะ ก็สนุกนะครับทั้งสนุกทั้งแต่ก็มีช่วงเหงาเหมือนกันเพราะว่าเรา
เนาะ
แต่ก่อนเพื่อนเยอะอยู่ดีๆอยู่ๆหายไปหมดเลยมันก็แปลกๆนะ
อืม แต่แป๊บเดียวก็สร้างเพื่อนได้ใหม่ใช่ป่ะเออ
ครับ อืม
ครับ
เออคุณล่ะ
เอ่อ ยังไงนะอ๋ออยู่ที่ไหน
เกิดที่ไหนเป็นคนพื้นเพที่ไหน
เกิดกรุงเทพครับอยู่กรุงเทพครับ
ตรงไหนของกรุงเทพมีนบุรีหนองจ่อก
เอ อเดี๋ยวนะอยู่ประตูน้ำครับแถวประตูน้ำ
อยู่ประตูน้ำ
ครับผม
และทีวีใช่ไหม
ฮะ
ใช่ครับ ใกล้ๆกันไม่ไกลมาก
ใกล้ๆกัน
และทีวี
ครับแถวแถวชิดลมเลยครับบ้านเก่าโต้งเขา
ฮะ
โอ้โห อยู่ชิดลมเลยเหรอพระเจ้า
<laughs> โห
บ้านเก่าครับบ้านเก่า
บ้านเบ้อเร่อเลยฮะฮะ
บ้านใหญ่มากเป็นบ้านเก่าทรงไทยโบราณได้ปะ
อ่าก็ก็โบราณครับแต่ว่าอ่าตอนนี้เนี่ยขายขายที่ตรงนั้นไปแล้วขายที่ตรงนั้นไปแล้วแล้วก็
ก็ควรจะขายหรอก
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เอ่อ
สัมมากร
เขตสะพานสูงฮะหมู่บ้านนักกีฬาครับ
อ๋อบ้าน
สะพานสูงแล้วคุณเรียนที่ไหนตอนนั้น
เอ่อเรียนที่สาธิตจุฬาครับ
อืม
ครับก็ตั้งแต่ปหนึ่งถึงมหกครับ
คุณพ่อไปส่งเหมือนกัน หรือนั่งรถเมล์
อ่า ก็ไปส่งเหมือนกันครับ
ส่งเหมือนกัน วันนี้เรานะจะสัมภาษณ์ยังไงเนี่ยมันจะมีเรื่องราวสนุกยังไงเนี่ยทุกอย่างอยู่ใน <coughs> อยู่ในอยู่ในกรอบบทคุณพ่อไปส่งคุณพ่อไปรับถึงเวลาคุณพ่อก็เฮ้ย
แต่ช่วงแต่ช่วงที่คุณพ่อกลับไปแล้วนี่ไม่มีใครรู้ฮะ
ก็นี่ไง <laughs> แต่หน้าคือนี่หน้าฉากทุกคนจะดูดีหมดไงทุกคนน่าสงบเสงี่ยม
ก็อย่างที่บอกครับพี่จริงๆแล้วพวกเราเป็นคนซ่าเหมือนกันฮะ
เฮ้ยตอนนี้ผมจะอยากจะ อยากจะรู้แล้วแหละว่าดนตรีเนี่ยมันเข้ามาในชีวิตของแต่ละคนได้ยังไง
ครับ
รวมทั้งสมเกียรติด้วยใครก็พูดถึงแทนสมเกียรติก็ได้เอาคุณก่อนมันเข้ามาได้ยังไง
ได้ครับ เอ่อผมเป็นคนชอบฟังครับพี่คือเวลามีคอนเสิร์ตมาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลเนี่ย
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
อืมดนตรีเข้ามา
แต่ไม่ชอบแสดงนะครับชอบฟังชอบไปดูชอบแบบ
อื ม
นั่งดูแล้วก็เออคนนี้เก่งจังคนนี้ร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ย
อืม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 
เป็นคนชอบฟังมากๆจนถึงเดี๋ยวนี้ผมก็ยังเหมือนเดิมคือชอบฟัง
อืม แล้วร้องเพลงได้ยังไงมันตอนไหนถึงเป็นมันร้องออกมาได้
ผมไม่ไม่ทราบเลยครับว่าร้องได้ยังไงครับพี่คือวันที่ วันที่มีโอกาสได้ร้องเพลงครั้งแรกคือตอนที่เข้าไปที่ห้องอัดที่เบเกอรี่มิวสิก แล้วก็ได้
นั่นคือครั้งแรกเลยเหรอไม่ใช่ตอนเด็กนี่คุณมีโอกาสได้
ไม่ไม่มีเลยครับ
โอ้ยแต่ก่อนนั้นก็มีแววแล้วฮะ
ก็คือชอบ
ที่มหาลัย
เขาจะชอบร้องไหมเขาชอบ
ใช่ฮะใช่
แต่แต่ไม่
เวลาเขาจีบสาวเนี่ยเขาร้องใจเธอ
อยู่แล้วแน่นอน
เนี่ยเห็นไหม
ร้องเพลงร้องเพลงแบบ
แฟนเยอะไหม
<laughs>
ก็
ดูท่ามเยอะนะ
ไม่เยอะครับพี่
พูดอย่างนุ่มๆอย่างนี้นะสาวแบบ
ทีละคนฮะ <chuckles>
ตึมป่ะ เนาะ
ก็ไม่แน่ใจ
ก็ใช้มือถือยุคแรกของประเทศไทยเลยฮะ
ไอ้ใหญ่ๆเหรอถือถือใหญ่ๆเหรอไอ้ที่ใหญ่ๆแล้วถือเหรอเนี่ยเหรอโอ้
อ่าคนนี้ใช้แล้ว เพราะฉะนั้นก็สะดวกหน่อย
อ๋อ
ก็ ชอบฟังครับพี่ชอบฟังเพลงครับแล้วก็ผมว่าคงคล้ายๆกับพี่สมเกียรติเหมือนกันคือ
เออ อืม
ฟังแล้วก็อ๋อคนนี้เพลงนี้เพราะดีแล้วก็แค่นั้นนะครับ
มาวิจารณ์กัน
แค่นั้นเองครับแต่ไม่ได้คิดว่าจะมาทำเพลงหรือว่า
อืม อืม
สำหรับผมเนี่ยไม่เคยคิดเลยครับว่าจะได้อยู่ในแวดวง สายดนตรีเพราะว่าเรียนมาทางวิศวกวิศวกรรมศาสตร์
อืมเฮ้ยตอนนั้นเพลงชลัดได้ฟังไหมยังเพลงเพลงของพี่เนี่ย
ได้ฟังครับพี่ได้ฟังครับ
ได้ฟังแล้วใช่ไหม
ได้ฟังแล้วครับเพราะ
ตอนนั้นเด็กเนี่ยนะ
ถือว่าแบบ
สิบสองสิบสามไหมตอนนั้น
อีกคลาสหนึ่งเลยครับเพลงของพี่เป็น
อืม
มี tension มีคอร์ดที่สละสลวยอะไรเงี้ยครับ
เออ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 
ก็บางทีฟังแล้วก็ผมก็อาจจะตามต้องต้องใช้เวลาในการ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กแล้วก็ไม่ถึงขนาดที่มาฟังเพลงพวกนี้
ฟังไปเรื่อยๆใช่ครับ ใช่แต่ฟังนะครับชอบฟังครับพี่
นะครับขอบคุณครับก็เป็นการยืนยันนะครับว่าทางคุณนพก็ฟังเพลงชลัดเหมือนกัน
ครับ ฟังครับทุกคนฟังหมดครับพี่
รู้สึกปลาบปลื้มใจ
ฮะ
ทุกคนฟังหมดฮะพี่
ฟังหมดเลยครับ
แล้วแล้ว ดนตรีมันเข้ามาในที่สุดว่าเฮ้ยมันต้องทำเนี่ยมันต้องมันต้องฝึกอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องอะไรสักอย่างเนี่ยคุณไปคุณเรียนดนตรีอะไรสักชิ้นหนึ่งครับป่ะตอนเด็ก
ผมเคยเรียนอิเล็กโทนตอนเด็กเลยฮะตอนประมาณปหนึ่งครับแล้วก็เลิกไปตอนปสี่
ๆอืม แล้วก็เลิกไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจกับมัน
ครับ แต่ปรากฏว่าไอ้เมโลดี้ต่างๆหรือว่าคอร์ดที่เป็นพื้นฐานเนี่ยมันยังอยู่ในในหูเรา
ในหัวเรา
มันอยู่ในหัวเราตลอดเวลามาทำงานเพลงกับเพื่อนๆก็ใช้ความรู้เท่าหางอึ่งตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะต้องมาเป็นนักดนตรีหรือเป็นศิลปินไม่ไม่เคยคิดเลยใช่ไหม
คุยกับเขา ไม่เคย ไม่เคยคิดเลยครับไม่เคยเลยครับจนบัดนี้ยังไม่รู้มาได้ไง
จนเรียนจบก็ยังไม่คิดว่าตัวเองจะเป็น
ไม่ไม่เคยคิดเลยครับพี่
แล้วไปเข้าในในเบเกอรี่ได้ไงไปสมัครหรือว่าเพื่อนดึงไปทำหรือกลุ่มเดียวกันอีก คนรู้จักกันอีก
แค่ ใช่ครับเป็นเพราะว่ารู้จักกันครับแล้วก็ไป ตาม Modern Dog ก็ไปอัดเสียงไปอะไรเงี้ยก็เลยถูกพี่บอย เชิญไปร้องเพลงฤดูที่แตกต่าง
อ๋อเป็นครั้งแรกที่เขาอัด
แล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าห้องอัดครับ ครับ
แล้วเจอรี่ล่ะ
เออผม
ตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณคุณยังไงถึง
เล่นเปียโนตอนห้าขวบครับเพราะคุณแม่
คุณพ่อหนุนเลยคุณพ่อแม่หนุนเรียนเปียโนเลย
ใช่ครับ
เพราะซอยสามสิบเก้ามันซอยผู้ดีมันต้องเล่นอะไรซึ่งมัน
เป็นซอยเปียโนฮะ
มันดูดีใช่ปะ เนอะ
ซอยเปียโนด้วย
มันจะไปเรียนขลุ่ยเรียนอะไรมันก็ไม่เหมาะ
อ่า
เฮ้ยเจอรี่เปียโนที่คุณใช้นี่คือ
เป็นเปียโนของคุณตาฮะ
คุณตาเลยเหรอ
ยี่ห้อยามาฮ่าครับเก่ามาก
โอ้โห
แต่ก็ขอให้คุณแม่สอนคุณแม่ก็เลยสอนตั้งแต่ห้าขวบฮะ
คุณแม่เรียนเปียโนด้วยคุณแม่เป็นเล่นเปียโนได้
เล่นเปียโนได้ครับ
แล้วสอนลูกชาย
ใช่ครับ
ตอนห้าขวบ
ใช่ครับ
อืม
เป็นคุณตาเป็นนักดนตรี คุณตาเป็นนักไวโอลินฮะ
อ๋อ อ๋อคุณแม่คุณแม่เล่นเปียโน
ใช่ครับ แล้วตอนหลังก็ส่งผมไปสศิริยะ
อืมนั่นก็เจอจิตศิริยะตอนนั้นมีใคร
ผมเล่นเปียโนครูมิฮะ
มีจี จีราภายมีไอ้มีนั่นแฟนจิถ้าจำไม่ผิด
ฮะ
อืม
ตอนนั้น
แฟฮะ
จิเล่นกับพี่
ครับ
เล่นวงโฮมด้วยกันจิโซโล่เป็นนักร้องร้องพวก
อืม
พวกไอ้พวกดิฟไอ้ Deep Purple Led Zeppelin
อื ม
เมื่อก่อนเพลงร้องนะครับผมไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
ใช่
ไรฮีปพวกนี้ร้องได้หมด
อืม
คุณจีก็เป็นเพื่อนคุณแม่ด้วยฮะ
เอาเหรอโอ้ยนี่ฉันรุ่นแม่เธอเหรอเนี่ยตาย แล้วทำตัวเป็นพี่เฉยเลยแล้วทำเป็นตัวพี่พี่เฉยเลย
เรียกคุณพ่อ
โอ้เหรอไปอยู่สัสสิริยะตอนนั้นมีใคร มีทำได้จิมีมีนิ่มนิ่มอยู่ด้วยป่ะนิ่ม
อ๋ออยู่ฮะ
ไอ้นิ่มก็อยู่ใช่ไหม
ครับครับครับ
ไอ้จอร์ด
ใช่ครับ
เออแล้วก็
รุ่นแรกเลยป่ะ
รุ่นแรกเลย
รุ่นสุรศรี
รุ่นแรกเลยครับ
ครับ
เออพวกนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ที่
ตอนนั้นครูดนูเป็นอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ดนูมีคุณดนูด้วยนั่นแหละกลุ่มนั้นแหละเป็นสัสริยะรุ่นแรกเลยที่อยู่แถววัดคามใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับประสานมิตรใช่ครับครับ
เออนั่นแหละเออสามีแล้วเป็นไงตอนนั้นไป
ก็อันนั้นก็เป็นเป็นเหมือนกับเป็นพื้นฐานของดนตรีผมทั้งชีวิตที่ได้มา
อืม
แต่ตอนพออายุสิบสองผมก็จับกีตาร์ละ
ยุสิบสอง
ชอบกีตาร์
ยอกีตาร์
ได้อาจารย์เป็นอาจารย์ฮักกี้ด้วยไหม
เออแล้วกีไปคามานอะไร
อ๋อเคยเป็น
อืม
อะไรนะ
ฮักกี้
ฮักกี้ไอเคิลแมน
อัคมานเออนั่นแหละตอนนั้นก็เก่ง
โหเก่งมาก
ตอนนั้นเคยได้
ตอนนั้น
นะ
ไปเรียนกับ
เป็นชาวเยอรมัน
ท่านห้าครั้งฮะ
อ๋อฮะ
ก็ได้อะไรมาเยอะมากครับ
เก่งเนาะ
เก่งมากครับ
เก่งมากครับ
picking โคตรโคตรโคตรคลาสสิกเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดโอ้โหนี่โชคดีมากๆได้ร่ำเรียนในใน
ใช่ครับ มาสเตอร์มาสเตอร์ครับ
ในยุคนั้นโรงเรียนศาสตริยะเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะ เป็นสุดยอดของเมืองไทยนะคนที่อยู่ตรงนั้นเก่งกันหมดแล้วแต่ละคนในความสามารถล้นเหลือ
ใช่ครับ
ครับ
อืมแล้วก็นี่คือพื้นฐานของคุณ
เป็นพื้นฐานทั้งหมดของ อาชีพนี้เลย
แล้วไปเมืองเออเป็นเป็นหลักของคุณเลยเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนหลังผมก็ได้ไปที่ Berklee College of Music
เบิร์กลี ย์ไปเรียนดนตรีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไปเรียนด้านไหนครับ
จริงๆ Berklee นี่เขาให้บังคับให้ทุกคนเรียนทฤษฎีเรียนแล้วก็เลือกเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นก่อนจะเลือก major ครับ
อืม
ซึ่งพื้นฐานก็เหมือนได้เหมือนกันหมดแต่แต่ major ที่ผมเลือกนี่คือ
เออ
Music Production and Engineering ก็เลยได้การบันทึกเสียงมาด้วยครับ
โอ้ซึ่งการบันทึกเสียงตอนนั้นเนาะพวกเรายังยัง ขาดประสบการณ์ด้านนี้เนาะ
ครับ
ตอนนั้นไอ้เบเกอรี่สุกี้เก่งเนี่ยด้านนี้ sound engineer เนี่ยสุกี้เก่งนี่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ
ถือว่าไม่เหมือนคนอื่นนะครับไม่ครับ
ใช่ คือ sound ที่เราได้จากจากที่เมืองนอกอย่างอย่างที่พี่เคยไปอ่านเมืองนอกเนี่ย
ครับ
sound ที่เราได้ arrangement ที่เราได้ กลับมาทำที่เมืองไทยเครื่องเครื่องมือเครื่องไม้ก็เหมือนกันทุกอย่าง
ครับ
แต่ ทำไม่ได้เหมือนเขาอะ
ครับ
เนาะ ว่าไหม
ฮะใช่ครับ
นี่โชคดีได้ไปเรียนแล้วกลับมาทำได้เหมือนเขาไหม
ก็
อืม
โอ้ยอายจังเลย
เป็น ผมว่าต้องได้นะเพราะว่าเราได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาจากเบิร์กลีย์มาตรงนั้นเนี่ยผมว่าถึงถึงให้ นี่แหละเป็นจุดที่เบเกอรี่แตกต่าง
ครับ
คือคนที่มาทำงานกับเบเกอรี่ตอนนั้นเนี่ยระดับระดับ แบบนี้ทั้งนั้นทุกคนจบเบิร์กลีย์มา sound engineer จบมาทั้งนั้น ถึงมันจะเป็น พี อาร์ ก็จบ engineer ใช่ ไม่ธรรมดาเลยเว้ย นะแล้วก็เลยอย่างจูลี่ก็เคยก็เลยกลับมาทำที่
ครับ
ผมทำกับพี่เอกธเนศเวลาคุณพ่ออยู่ปีหนึ่งก่อนแล้วค่อยเข้าเบเกอรี่ครับ
ทำกับเอกก่อนใช่ไหมอ๋อ ช่วงนั้นโอ้ Music Bugs ของเอกเขาก็ดีนะถ้าจำไม่ผิด
ครับผม ครับ
ศิลปินเขาดีๆหลายตัว
ฮะ ก็มีละอ่อนมี
อืม
Friday มี Big Ass มีลาบานูน
เนี่ยเห็นไหมตัวดีๆทั้งนั้นเลยใช้ได้เลยอ้าววกกลับมาที่คุณก้อมาแล้วนั่งนั่งเบื่อแล้วก็ว่าไง อยู่สัมพันธวงศ์เป็นเจ้าของ
โตโยต้า
โตโยต้าขายโตโยต้าละ
ครับ
วิ่งเล่นอยู่ในนั้น
วิ่งเล่นอยู่ในวัดไตรมิตร แถวนั้นล่ะ ยังไงเหรอก็เล่นได้ยี่อะไรอยู่แถวเนี้ยละอ้าว
ฮะ ก็จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องวัยเด็กกับเรื่องดนตรีเนี่ยผมก็
ตั้งแต่เด็ก
ผมก็เหมือนกับทุกคนคือชอบฟังเพลง แล้วก็ ผมจำได้ว่าผมรู้ตัวว่าผมอยากจะทำงานเพลงตั้งแต่อยู่ป สี่ ฮะก็รู้รู้เลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะทำในชีวิตแล้ว
อืม
รู้รู้
อืม
รู้ตั้งแต่ประถมเรียนอยู่ประถมสี่อะครับหลังจากนั้นก็เรียนดนตรีประกวดดนตรีกับเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยครับค่อยๆ
ฮะประกวดดนตรีด้วย
ครับตอนนั้นเป็นมือเปียโนครับแต่เล่นห่วยมากเลย
อืม
ก็ เล่นไปสักพักก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเบสแล้วก็ก็เล่นดีกว่าเล่นเปียโนหน่อยนึง
ได้เป็นโนมาใช้สิบนิ้ว
ครับ ครับ
เบสยังใช้ไม่กี่นิ้วเองสบาย
<laughs> ครับ
พอตอนเริ่มเล่นดนตรีแต่สี่ห้าขวบ เหมือนกันไหม
อ่าผมไม่ครับคือผมผมรู้ตัวว่าชอบเพลงชอบดนตรีตอนตอนตอนอยู่ป สี่ เนี่ยครับ
ตอนป สี่
ก็ขอคุณแม่ว่าอยากเรียนดนตรีคุณแม่ก็สนับสนุนให้เรียนเป็นงานอดิเรกให้เรียนเปียโน
อืม อืม
ก็ให้ให้มีคุณครูมาสอน
อืม
ครับคือผมผมชอบดนตรีก็เลยชอบเล่นแต่ว่า
อืม
เอ่อยอมรับว่าเล่นเปียโนเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเก่งสักทีอะไรเงี้ยครับ
เราไม่สันทัดไม่ถนัดกับเปียโน
อาจจะไม่ผิดผิดเครื่องดนตรี
อ๋อ
มากกว่าอะไรเงี้ย
แล้วนึกไงไปจิบหยิบเบสมาเล่น
ครับก็ พอพอไปเรียนเมืองนอกเนี่ยครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไปเรียนอยู่ที่รัฐฟลอริดา
คุณจบที่เมืองไทยจบที่ไหน
จบอัสสัมครับจบมสามแล้วไปเรียน
จบอัสสัมเอาที่เดียวเลย
ครับ
พอจบปุ๊บ
ก็ไปเรียนต่อที่เมืองนอก
มสามจบมสามเองยังไม่จบ high school เลย
ครับ ยังครับก็ไปเรียน high school ต่อที่โน่น
อ๋อพ่อส่งไปเลย
ครับ
โอ้โห
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่
เหงาไหมตอนนั้นจะไปรู้สึกไงบ้าง
ผมไม่อยากไปเลยฮะช่วงนั้นเพื่อนเยอะมากกำลังสนุกเลยฮะ
ไม่อยากไปเนาะเพื่อนทั้งนั้นเลยคุณเล่นดนตรีประกวดประขันในการแต่งเพลงในการเล่นดนตรีโชว์
ครับ ใช่ฮะ
ตอนไปเล่นเพลงของใคร
ตอนนั้นเล่นเพลงของ
ส่วนใหญ่มีเพลงชลัดไหม
เอ่อเพลงเพลงเพลงพี่นี่คอร์ดเยอะเกินไปตอนนั้น
จำได้
ตอนนั้นนะฮะ
มีดินมีซัดโฟมีอะไรต่ออะไร
ฮะ ครับตอนนั้นเล่นเพลงของวงยู
อย่างที่นกพูดแต่บอกไม่ไหว
เอฟ โอ อะไรเงี้ย
ใครนะ
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ โอ้โห
ยู เอฟ โอ Rock Bottom อะไรเงี้ย
โอ้โห
ถ้าเป็นคนไทยตอนนั้นก็เล่นพี่เบิร์ด
เออเห็นไหมอืม
มีอัศนีวสันต์พี่
อืม
พี่ป้อมนะครับแล้วก็มีวงนูโวตอนนั้นกำลังดังตอนผมอยู่มสามนะครับ
เออ กำลังดัง
แล้วก็
อืม
พี่พงษ์พัฒน์วชิระวชิระบรรจงตอนนั้นเพลงตัวสำรองเพลงอีกนานเลยแบบนี้กำลังดังอะไรเงี้ยครับ
เออ ตัวสำรอง อ๋อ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  นั่นคือที่ครั้งแรกที่เล่นคือตรงนั้นเลยแล้วใครร้องร้องด้วยป่ะ
ใช่ครับ เปล่าครับก็มีนักร้องเป็นเพื่อนที่อยู่
เหรอ ตอนนั้นคุณเล่นเบสแล้วใช่ไหม
ยังครับตอนนั้นยังเล่นคีย์บอร์ดอยู่เลยฮะ
คีย์บอร์ดอยู่
ฮะเล่นมือเดียวด้วยครับห่วยๆอย่างเงี้ยครับฮะ
โอ้ เหรอโถ
ฮะ
แล้วพ่อมหกส่งไปเลย
ก็จบมสามก็ไปเลยครับ
ไปเลย
ครับ
ไปเรียน high school จบที่นั่นแล้วก็เข้าเบิร์กลีย์เลย
ครับ ก็หลังจากนั้นก็เข้าเบิร์กลีย์ใช่ครับ
หรือไง อ๋อ
ฮะ
ตัดสินใจเรียนทางดนตรีเลย
ใช่ฮะ อืมก็ชอบทางนี้มานานแล้วจริงๆแล้วทางบ้านก็อยากให้เรียนพวก บริหารธุรกิจอะไรเงี้ยครับ
ก็จะมาขายรถ
ครับแต่เราก็เราก็ไม่ค่อยชอบเราก็ดื้ออะไรเงี้ยครับ
ตามใจฉัน
ดูดูหน้าแล้วไม่น่าดื้อนะหรือดื้อเงียบเนอะว่าดื้อเงียบไหม
ครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับใครที่คิดเรียนดนตรีตอนนี้ไปทำอาชีพอื่นแล้วกันนะ
ทำไมดนตรีอย่างพวกเราทำไมไม่ดี
<laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
เนี่ยสามสิบปีแล้วดนตรีอ่ะ
มาแย่งงานพวกพี่เลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเออ
มันผมว่าเรา
เราก็เล่นดนตรีไปทำงานไปด้วยใช่ไหม
ครับ
อย่างคุณก็คุณเล่นดนตรีอย่างเดียวไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ผมเล่นดนตรีอย่างเดียวผมเล่นดนตรีอย่างเดียวแต่ตอนนี้ตอนนี้เพิ่งกลับมาช่วยพ่อคุณพ่อคุณแม่
คุณทำงานอื่นด้วยไหม อ่าแล้วรถใครขายอ่ะ เห็นไหมถึงเวลามันก็ต้องมันต้องกลับมา
เพิ่งกลับมาปีนี้แหละครับ ครับ
อย่างว่าอย่างอย่างเจอรี่ล่ะเจอรี่
เพราะมันไม่ได้แล้ว
ผมดนตรีอย่างเดียวนะ
โอ้โห เหรอโอ้ชีวิต
จะรอดไหมดูดวงเลย
คุณเกิดวันที่อะไร
สิบสองอะ
สิบสองมีคนขัดแย้งในตัวเองสูง
เงียบ
ดาวหนึ่งคือดาวอาทิตย์กับดาวสองดาวจันทร์ คือเป็นดาวที่คู่กันคือดาวหนึ่งดาวสองเนี่ยอยู่ด้วยกันจะต้องตีกันทะเลาะกันไม่นั้นความขัดแย้งในตัวเองจะสูงมากๆเลย
อืม
ใช่ไม่ใช่ อย่างนั้นย้ำอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
อืม
แม่นมากเลยนะ
เห็นไหมพ่อหมอ แล้วอย่างอย่างนบเนี่ยก็ทำ
ผมมีหลายอาชีพครับทำทั้งทั้งดนตรีด้วยทั้ง
เรียน
ดูแลกิจการที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับ
ที่บ้านทำอะไรลืมถามไปเลยเนี่ยโอ้พลาด
ก็แบบมีหลายอย่าง
เช่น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 อะไรที่พอจะจุนเจือกันได้บ้าง
<laughs> ทำ ทำพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยแล้วก็
อะไรอ่ะเช่นหมู่บ้านอะไร
ทำคอนโดอะไรเงี้ยครับ
คอนโด
คอนโดมิเนียมเพิ่งเสร็จไปนะฮะ
อะไรชื่อ
Baxter คอนโดมิเนียมครับ
ตรงไหน
อยู่แถวแถวสะพานควายครับ
แบ็กสเตอร์
ใช่ครับ
ชื่ออะไรแบ็กสเตอร์คืออะไร
Baxter ชื่อ ตั้งขึ้นมานะฮะ
คอนโดเพิ่งเสร็จ
แล้วก็ช่วยคุณช่วย
สวยมากเลยฮะ
เหรอเอาสักห้องไหมครับ
อืมขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
โอ้โหพระเจ้าดีอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย
อืม
สวยครับมันเป็นบ้านเป็นบ้าน
โอ้นี่อันนี้อสังหาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้คุณโต้งเล่าเรื่องเด็กครับ
คุณโต้งรอนานเอาโต้งเอาโต้งก่อน
ครับ
ครับ เอ่อ
ต้องต้องแต่เด็กเลยเพราะ
ยังไงดีอะ
เรียนเรียนคู่กับซีกับใครมาก่อนอ่ะ
<laughs> คือกับเจอรี่ครับ
กับเจอรี่ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็เอ่อ
บ้านอยู่ซอยไหน
บ้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ
ซอยไหน
ประตูน้ำ
<laughs> ถนนวิทยุครับ <laughs> บ้านเก่าครับ
โอ้โห
ติดถนนใหญ่
วิทยุ
ครับ
ใช่ตรงหัวมุมนั่นแหละเพชรบุรีวิทยุครับ
โอ้โห ตรงธนาตรงธนาคารกรุงศรีป่ะ
ตรงตรง เอ่ออยู่ตรงข้าม
หรือตรงข้ามสถานทูตอเมริกัน
ตรงข้ามอาคารวานิชเลยครับเมื่อก่อนช่องสาม
โอ้พระเจ้า
ฮะ
กี่ไร่ตรงนั้น
เอ่อจำไม่ได้แล้วครับ
กำลังตาลอยกำลังคิด
<laughs> จำไม่ได้แล้วครับ
ตารางวาแถวนั้นมันตก หกแสนหรือล้านกว่า
เออ มันนี้ประมาณเป็น
แปดแสนอันนี้สังหาต้องรู้เนี่ยแปดแสนตอนนี้มันประเมินใหม่ยัง
หลายแสนแล้วครับ ไม่แน่ใจครับ
ครบสี่ปีต้องประเมินใหม่อีกที
เออประมาณแสนนะห้าแสน
แต่อันนั้นแต่ตรงนั้นขายขายไปแล้วครับ
อย่างมาก
ก็ขายไปแล้วไง
ที่ที่บ้านเก่าขายไปแล้วครับขายไปนานแล้วตั้งแต่ตอนอ่าตอนที่
อยู่มอะไร
อะไรอะรถแก๊สระเบิดอะครับ
อ๋
อืม
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้น
โห
อ
ติดบ้านเลยอะ
ใช่
รถแก๊สระเบิด
เออใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็ตรงนั้นคือพอดีคนตายเยอะมาก ก็เลย
ก็เลยไม่กล้าอยู่กลัวผีละสิ
<laughs> จะอยู่
กลัวละสิ แล้วชีวิต
<laughs> ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาเป็นคนจัดการครับ
แล้วชีวิตตอนเด็กเป็นยังไงตอนเด็กๆเรียนหนังสือที่ไหนเรียน
อ่าตอนเด็ก ที่สาธิตจุฬา
ที่เข้าสาธิตจุฬาเลย
ครับผมตั้งแต่
ก่อนสาธิตจุฬาล่ะ
อ่าอนุบาลจุฬารัตน์ครับ
เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห
ไฮโซไฮโซครับ
ไฮโซหมดเลย
ฮะแล้วก็อ่ามาเริ่มเริ่มเล่นดนตรีนี่ก็ช่วง
พอจบสาธิตจุฬาแล้วไปไหนต่อ
อ่า มัธยมครับ
ในช่วงนั้นเริ่มเล่นดนตรีอย่างจนสาธิตเนี่ย
อ่าช่วงสาธิตเล่นเล่นตอน เล่นตอนอ่ามัธยมครับมมสองฮะ
ชิ้นแรกที่เล่นคือ
อ่าชิ้นแรกที่เล่นคือเบสครับ
เบส
อืมเพิ่งรู้เนี่ย
ครับ
อืม
นะ
แล้วไงแล้วไง
<laughs> ครับแล้วก็อ่า
ตอนนั้นมีวงไหมตั้งวงก็ยัง
อ่าก็มสองนี่คือตั้งตั้งวงกับเพื่อนๆแล้ว
แล้ว แล้วเออแล้วใครซื้อเครื่องดนตรี
ครับผม อ่า
ตอนนั้นเนี่ยต้องมีคนมีตังค์นะเว้ยอย่างอย่างรุ่นพี่เนี่ยนะจะเล่นดนตรีเฮ้ยนี่มันรวยเว้ยเอาไอ้นี่แหละมันมีแน่ๆมันมีครบ แล้วก็จะไปเล่นกับมัน
ชวนมาเข้าวงอะ
ชวนมันเข้าวงเฮ้ยเล่นเข้าวงเลย มันซื้อทั้งหมด
<laughs> อัน
ทั้งหมดซ้อมห้องแอร์มีพูลเล่นมีสระว่ายน้ำเจ้า แล้วคุณยังไงคุณอย่างอย่างผมหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับอันนี้คือไปบีบคอเพื่อนครับให้เพื่อนเป็นคนจัดการครับ
เห็นไหม มันก็พอกันแหละ
เพราะว่า
มันจะต่างกันตรงไหนวะ
เพื่อนเพื่อนนี่คือเป็นเป็นหลานของอาจิเหมือนกันครับ
และหลานอาจิ
อา หลานอาจิครับก็เลยเอ่อเป็นมือคีย์บอร์ดอยู่ในวงด้วย
อื
ก็เลยเอ่อที่บ้านเขาก็มีมีเครื่องครบอยู่แล้วก็เลยไปไปใช้เครื่องของเพื่อนครับ
ม อื ม อืมแล้วเรียนนะป่ะ
ครับแล้วก็ไม่เรียนครับ
ไม่ได้เรียนด้วย
ไม่ได้เรียนครับ
โอ้นี่นี่เก่งกว่าไอ้พวกนี้ต้องเรียนนี่แม่สอนแต่เด็ก นี่ก็ไม่ได้เรียนใช่ไหม
ผมเรียนตอนปหนึ่งนะ
ได้เรียนได้เรียนได้เรียนเปียโนแต่เด็กคุณไม่เรียนอะไรเลยเลย
ไม่ได้เรียนครับมาเรียนอีกทีก็ตอนม
เออ
หกครับ มาเรียนกีตาร์คลาสสิกเรียนได้ประมาณอ่าก่อนเอ็นก่อนเอนทรานซ์ประมาณสามเดือนครับ แล้วก็ไปสอบเอนทรานซ์แล้วก็ไม่ติดครับ
อืม ก็จะติดได้ยังไงแล้วเรียนดนตรีอยู่วะ
<chuckles> แต่ที่ตกเอ่อที่ตกนี่คือตกเลขครับขาดคะแนนไปนิดนึง
เออ ไม่เป็นไรหรอกอันนั้นเป็นข้อแก้ตัว <laughs> นั่นเป็นข้อแก้ตัว
ครับ
ถ้ามันติดมันติดไปแล้ว
ฮะ
เอาย้อนกลับไปตอนที่ตั้งวงดนตรีเนี่ยกับเพื่อนตอนเพื่อนซื้อเครื่องให้ยังไม่ทั้งเซตเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็อ่าสนุกไปตามประสาคือ
ตามภาษาเด็ก
จริงๆจริงๆแล้วก็ อ่าคุณพ่อก็เล่นดนตรีแล้วคุณพ่อเล่นกีตาร์
อืม
ครับก็ เอ่อได้ได้ตรงนี้มาด้วยแล้วก็เราเห็น เอ่อรุ่นพี่หรือเพื่อนหรือ คนอื่นๆเนี่ยเขาก็ ที่อยู่ใกล้ๆตัวนี้ก็เล่นดนตรีกันหมดนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออเราน่าจะ เล่นอะไรบ้างคือด้วยตัวเองก็รู้สึกว่าอยากเล่นอยู่แล้วแต่ยังไม่รู้ว่า
ชอบชิ้นไหน
จะเล่นอะไรใช่ครับ
ตกลงเล่นเบส
ก็ตอนแรกก็เลยจับที่เบส
ง่ายสุด เล่นเบสมันง่ายหน่อยใช่ไหมดนตรีมันมีอยู่สี่สี่เส้น
ครับ
แล้วก็ตึ้ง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 ง่ายกว่าไม่ได้จับคอร์ดหรือโซโล่
ครับ
มันก็ง่ายหน่อยใช่ป่ะคิดคิดประเด็นนี้ป่ะตอนนั้นนะ
เอ่อเคยคิดครับแต่จริงๆแล้วมันพอเล่นไปเล่นไปเล่นมาเรื่อยๆชักไม่ใช่ละ
มันไม่ใช่เท่านั้นใช่ไหม
มันมันเริ่มเยอะละ <chuckles>
มันมีวิธี มันมีวิธีดีดมีวิธีอะไรต่ออะไรนะ
ใช่ฮะ ใช่ ครับ
ต้องเป็นคนคุม
อืม
คนคุมวงครับ
ใช่มันเป็นคนคุมวง
ใช่ครับ
เสียงเบสกับกระเดื่องนี่มันต้องไปด้วยกันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณผู้ชมอาจจะงงนิดนะฮะคือดนตรีเนี่ยมันมีความสำคัญตรง rhythm ของมัน
ใช่ครับ
ซึ่งเบสกับกระเดื่องเนี่ย
สำคัญมาก
มันจะต้องไปด้วยกันการตีของกลองกับกับเบสเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
คือคือสามารถจะเขาเรียกแน่น
ฮะ
เนี่ยคุมวงทั้งวงใช่ป่ะ
ครับ
อืม พอจบหก วงก็ต้องแตกสิเพราะคุณต้องไปเมืองนอก
ใช่ครับครับ
ใช่ป่ะ เขาเอนทรานก็ไม่ได้
ก็ ครับ
ก็ไปเลย
ก็ไปเลยคือจริงๆตั้ง ตั้งคิดว่ายังไงก็คงเอ็นไม่ติดอยู่แล้วแล้วก็คือตั้งใจตั้งใจไว้ตั้งแต่
ตั้งใจอยู่แล้ว
ตั้งใจตั้งใจอยู่แล้ว
คือฟอร์มดีฟอร์มดีดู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 ไม่เสียฟอร์มเฮ้ยยังไงอ้วก็ไม่ได้คิดจะเอ็นหรอกว่าไปไม่ติดก็ช่างมันทำเป็นอย่างนั้นเนี่ยพ่อแม่อยากให้เอ็นก็เอ็นไปอย่างนั้นยังไงอ้วนไปเมืองนอกอยู่แล้ว ใช่ปะ
ก็เอ่อคือตั้งใจคือเคยบอก กับที่บ้านไว้ตั้งนานแล้วว่าเอออยากไปที่เนี่ยอยากไปเรียนที่เบอร์กลีย์
อืม
ก็
อืม
คือในใจใจเนี่ยไปอยู่ที่โน่นแล้วใช่ครับ
ไปแล้วอืม ก็เลยจบหกตัดสินใจไปตอนนั้นมีมีญาติที่นู่นหรือว่ามีเพื่อนที่นั่นรออยู่แล้วหรือว่าไปคนเดียวเลย
จบหกแล้วก็ไปเลย เอ่อ ไม่มีเลยครับไม่มีครับ
ไปลุยเลย
ครับ
สมัครทาง
ก
สมัคร็เรียนยังไงสมัคร
เอ่อตอนนั้นรู้สึกว่าจะไปเอาใบสมัครที่ เอ ยู เอ ครับแล้วก็ส่งใบสมัครไปแล้วก็เขาก็ส่งตอบกลับมา
อืม ต้องมีเล่นโชว์เขาก่อนหรือเปล่าที่จะส่งไปเขาต้องมีเบอร์ก็จะมี
เอ่อม
demo tape ส่งไปหรือเปล่า
ี มีครับ
สมัยก่อนเนี่ย
ฮะมีคือถ้า
ก่อนเขาจะรับนะมันต้องมีตรงนี้
สมัครจากที่นี่ไปเนี่ยเอ่อ ก็จะต้องส่งส่ง demo ไปให้เขาด้วยนะครับแต่พอดีว่า
อืม
เอ่อผมไปสอบ TOEFL ที่ที่อเมริกาด้วยคือไปเรียนภาษาก่อน้
โอ เรียนภาษาก่อน
แล้วก็ไปสอบไปสอบ TOEFL ที่โน่นแล้วก็เอ่อ ก็ ไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปออดิชั่นเลยครับ ก็เลยไม่ได้ส่ง demo
ช่วงช่วงช่วงนั้นคนคนคนอย่างไอ้พวกพวกเราเนี่ยนะพวกกะเหรี่ยงอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
มันต้องมีการสอบ TOEFL
ใช่ครับ
ใช่ไหมสอบ TOEFL ได้คะแนนเท่าไหร่ถึงจะเรียนได้
ครับ
ใช่ครับ
มันต้องสี่ร้อยห้าสิบขึ้นไปป่ะช่วงนั้นหรือ
เอ่อช่วงนั้น
หกร้อยอะ
จะ
เมื่อก่อน TOEFL
เท่าไหร่จำได้ป่ะห้าร้อยใช่ไหม
ฮะประมาณนั้นนะ
ฮะ
ไปเรียนอันนี้อืม แล้วตอนเข้าไปเรียนแรกๆนี่เป็นไงบ้าง สนุกหรือดีใจไหมที่เข้าไปได้ มันเป็นสุดยอดของพวกเรานะนักดนตรีเนี่ยโหจบเบิร์กเล่ว่ะ
เอ่อ
มันโก้อะ
ครับ
เนาะ
ถือว่าโต้งเป็นคนแรกเลยครับในรุ่น
ตื่นตื่นตาตื่นใจ
เนี่ยเหรอเป็นคนแรก
ใช่ครับถือว่าโต้งเป็นคนแรกที่พาพวกรุ่นน้องเนี่ยครับไปตามกันไปเพราะว่าเป็นตัวบุกเบิกเป็นตัวบุกเบิกเลยครับ
อ๋อเป็นตัวอย่างที่ดีของคนไทยที่เป็นตัวบุกเบิกว่าเฮ้ย
มาแล้ว
อ้าวเขาจะดูประวัติประวัติคนไทยเหมือนกันเฮ้ย
ฮะ
ใช่ครับ
ไอ้คนไทยกลุ่มนี้เฮ้ยมันเก่งเว้ย
ครับ
เออแล้วมีเงินมีสตังค์เรียนด้วย
เพื่อนๆก็เลยตาม
นี่สำคัญแพงจะตายเบเกอรี่ใช่ป่ะ
ครับ
ไม่ได้ถูกๆนะ
ครับก็ตอนนี้ก็แพงแล้วเนาะใช่ไหม
อืม อืม
เดี๋ยวนี้รู้สึกจะมี
เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
มีศิษย์เก่าที่จบมาเป็นร้อยแล้วมั้งฮะถึงร้อยยัง
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วแล้วตอนไปเรียนเนี่ยเป็นอย่างเรียนไปเลือกเรียนอะไรของคุณเลือกเรียนอะไร
เป็น เยอะแล้ว
เอ่อ major ผมเป็นเอ่อ commercial arranging ครับ เป็นเรียบเรียงเสียงประสานครับ
เป็นยังไง อ๋อทำอะไร
ฮะ
อื
ทำ arrangement ทั้ง
ก็ตรงเลย
ม
หลายคือ
อ
เอ่อื
ม
ทั้ง Big Band ด้วยออเคสตราด้วย
อืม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 
ครับ Jazz arrangement อะไรเงี้ยครับ
แล้วเก่งทางไหนรู้ไหมว่าเรียนสารพัดอย่างแล้วชอบทางไหนเก่งอันไหนที่สุด
เอ่อก็จริงๆไม่เก่งสักอย่าง
อะไรถ้าไม่เก่งคุณอยู่กับเบเกอรี่ไม่ได้นะเว้ย
โต้งโต้ง โต้งก็จะ compose เขาจะ
เอ อ
compose เก่งครับ
compose เก่ง
ครับการจัดวางคอร์ดของเขาความละเมียดละไมในการจัดวางแต่ละท่อนจากท่อน A ไป B ไป C เงี้ยจะเนียนมากนั่นคือเพลงของ Bakery Music เนี่ยโต้งเขียนเป็นร้อยๆเพลงเลยครับพี่
อืม เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ตบมือเขาหน่อยสิพวกเรา
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำงานที่เป็นร้อยๆเพลงนี่ไม่ปกติธรรมดานะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
เนียนมาก
คุณนี่โชคดีที่ก็ได้ต้องอยู่ในทีมด้วย
ใช่ครับ
อืม
หรือโชคร้าย
เนอะ อ่ะคราวนี้พูดถึงพูดถึงศิลปินที่เราคิดว่าเนี่ยเฮ้ยมีแรงบันดาลใจให้เรา ให้เราทำงานตรงเนี้ยมันมาจากไหนกันบ้าง จากคนไทยบ้างไหมจากหรือสันทราภรณ์จาก กลุ่มไหนหรืออะไรต่ออะไรหรือฝรั่งโดยมากพี่เดานะ พวกเธอเนี่ยต้องฝรั่งแน่ๆที่ที่จะเป็นไอดอลของพวกเธอที่จะเฮ้ยนี่แหละที่เราอยากจะทำนี่แหละที่เราอยากจะเป็น
ครับพี่อย่างที่เล่าให้ฟังครับพี่ว่า พวกเรามีจุดเหมือนกันอยู่จุดหนึ่งคือเราชอบ Heavy Metal เหมือนกันในช่วงอายุเวลาเท่าๆกันตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนะ
อืม อืมอืม
เหมือนเราตรงนั้นเป็นจุดที่ทำให้เราได้คุยเรื่องเดียวกันนะครับแต่หลังจากจากที่เราผ่านช่วง Heavy Metal ไปเนี่ยแต่ละคนก็จะมีแนวทางที่แตกต่างกันไป ผมกับก้อนี่จะออกไปทาง Rhythm and Blues แบบ Soul Jazz หน่อย
อืม อืมอืม
เจอรี่นี่จะไปทางไหนครับ พอแมคคาร์ทนีย์
จะพูด จะไปทางไหนดี
จริงๆผมชอบก่อน Heavy Metal ผมจะชอบ The Beatles ฮะ
Beatles นะ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วพอหลังจากยุค Heavy Metal จริงๆก็ ก็ฟังหมดฮะตอนไปเบิร์กลีย์ก็เลยได้แจ๊สมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ฟัง อืม
ครับ
แล้ว
คุณโต้ง
พี่ก็แล้ว
ผมก็ชอบหลายแนวครับ
อืม
ชอบชอบทั้งเพลงโซลเพลงแจ๊สเพลง
อื
Beatles อะไรก็ชอบหมดเลยครับ
ม ในกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราฟังกันอยู่นี่ก็คงเหมือนกันนะ
ครับ
เรามีอะไรชอบคล้ายๆกันนี่แหละครับคุณผู้ชม
ครับ
มีอะไรที่ชอบเหมือนกันมีอะไรคล้ายๆกันเป็นเพื่อนกันแต่เด็กสิ่งนี้นะครับที่มาหล่อหลอมให้เกิด
ครับ
P.O.P ขึ้นมาแล้วก็อยู่ที่เดียวกันร่วมสุขร่วมทุกข์ด้วยกันพรุ่งนี้สนุกกว่านี้ครับ